โอเคครับ ก็จะมารีวิวโปรเซิร์ฟแม่กากนะครับ เอ้ย ไม่ใช่กันโปรแม่กาก ไปแล้วครับ โทษกันเด่นรอไป นี่ครับแม่กากนะเซิร์ฟแม่กากครับ อ่าโทษกันมันก็ขยันเด้งงอ เกะ เกะกะ ทำแบบ เอาหลุดเฉยเลย สักครู่นะฮะขอทำก่อน เอา เอา มาแล้วฮะก็ จะมีฟังก์ชันรัวอย่างเดียวนะครับ ขี้เกียจทำอะไรเยอะแยะ อืม แม็ก
มึงยิงกูไม่ตายหรอกวะเจ็บเจียวป่ะถ้ากูจุกอ่ะ เอาไก่เอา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 มึงดูไก่ยังไม่เกี่ยวของ ให้มึงดูไก่ยังไม่เกี่ยวของ
ตายดิไก่อ่ะ
เฮ้ยโป
โอ้ยใคร report กูวะ
ไอ้เหี้ย โปไอ้เหี้ยเขาเซฟโป ไอ้โปยิงร้อยห้าสิบดิโปยิงร้อยห้า
ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใส่มาแป๊บนึงกูหนึ่งหนึ่งอยู่ไอ้เหี้ย
สิบดิ ไอ้โปยิงร้อยห้าสิบดิ
ยังไงไก่เหรอ
ไอ้เหี้ยโปมา
ไอ้พ่ออู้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  report เลย report เลย
เขาบอกผมเป็น
โป
โอ้
ไก่ครับเขาบอกผมเป็น
โปมาเรียกอะไรวะ
โอ้ทุเรศทุเรศเดี๋ยวนี้เขาทุเรศ
ไก่ครับขอโทษขอโทษละกัน
โอ้
โปโปเรียกอะไรโปเรียกอะไรอ่ะ
มันดียัง